อืมขอให้เธออยู่ในใจเสมอหูบ่ค่ะ
สวัสดีจ้าสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่จ้าเมื่อวานนี่ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องจืนเบิดคอกงัวแล้วเอางัวมาปล่อยข้างนอกจ้าไว้ในคอกบ่ได้พี่น้องมันจืนบ่มีหม้องนอนจ้าหญ้าก็เกี่ยวบ่ได้พี่น้องต้องให้กินเฟียงจ้าไปแกะเฟียงมาจากนาพากันซอยกันขนลงรถอยู่นี่จ้าพี่น้องงัวก็กระจัดกระจายเอาไว้คนละหม้องละบ่อนพี่น้องเอ้ยคันมีฝนมีฟ้าก็สิลำบากแหน่จักหน่อยพี่น้องต้องฟ้าวเฮ็ดจ้าปล่อยงัวปล่อยควายแล้วก็มาเฮ็ดของขายซะสิแล้วแต่ละมื้อซะสิได้กินข้าวกินน้ำพี่น้องพี่น้องทางไกลเพิ่นสิมายามน้องสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ยต้องหาแนวอยากแนวกินไว้เพิ่นแม่จ้าหิวข้าวจนว่าตาลายแล้วจ้าใครแหน่พี่น้องเอ้ยได้หักหน่อไม้มาจากนาจ้าหน่อไม้อ่อนๆมาแกงใส่น้ำยานางข้นๆใส่ข้าวเบียร์หอมๆนะจ้าปั่นน้ำปลาร้านัวๆพี่น้องเอ้ยถิ่มผักขาลงไปโอ้ยหอมไปเจ็ดบ้านแปดบ้านพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าบัดนี้มาแล้วจ้ามากินข้าวนำกันจ้าฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหในเด้อจ้าพี่น้องขอบพระคุณหลายๆจ้า
มึงนั่งนี่ก่อน
บ่นั่งดอก
นั่งพาไปเมืองนอกวันนี้น่ะ อืมขอให้เธออยู่ในใจเสมอหูบ่ค่ะค่ะ
คนทุ่มเมษาแม่หยังไปไปมาตั้งกรุงเทพ
รองแก้วนะ
เอิญมากิน
ก็กินข้าวน้ำลายพุ่ง
ว่าฝงแล้วมาเบ็ดเวลาคนเขาสิบอกบ่มีมารยาท
เอ้ามันเป็นเจ้าของที่
เขาก็
นาย
หนี
ระวังดีกินข้าว
กินเขาก็กินไปพูดกินน่ะพูดกินเราก็กินไปมีมารยาท
เขาสอน
ด่าเลย
เขาสอนนะ
ไม่น่ากินกาแฟ
เวลายกแม่จะเอาแก้ว
กินกาแฟดำแล้ว
เวลายกเลย แม่จะเอาแก้วเอาแก้วมาแทงกับอีนี่
เล็ง
หาเจ้าไหม
เล็งกัน เล็งกันจัง
แบวแก้วมาใหม่ไปลูกไปหนู
หมอเอาแต่เราล่ะ
บ่บ่แล้วบ่อันนั้น
เบียร์อยู่แน่เนาะ
ไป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 
ขวดน้อยกินหอดแรงตัวเนาะ
ฮะ
เอ้ย
กินน้ำตบกินน้ำตอบตดอย่าว่ากินเหล้าบ่กินน้ำมึงบ่กินเหล้าบ่กินน้ำมันนอนตายมาแล้ว
ข้าวกินเม็ด
เขาบ่กินน้ำเลยเนาะ
น้ำตักอีก
เอ้า
มาแม่อีกมึงมากินที่เขา
สิกินก่อนมึง
กินไก่
กินไก่เลยกินและลูกแม่ซื้อมาให้กิน แต่ว่าแม่กินหมูผีแม่กินหมูผีอยากกินหยังก็กินไปเลยปลาแดกบองก็ซื้อมาให้ลาบหมูก็ลาบหมูเนี่ยเขาตักได้หม้อให้เลย
ไก่กินให้เขียว
แม่เอามาใส่ซองไปแม่มาอุ่นมื้อเช้านี้
น้ำเขาให้เจ้าจะไปเอาอยู่กับ
เอาไม้หน้าสามมาฟาดหลัง
แต่งตรงแต่งตัวอีหนิงที่นั่งกินพุ่น
เอาเลิกเลิกงานมานี่ไปนำเอาซุมื้อเดะนี่
อืม
เอารถอยู่หน้าไปแก้วติ
ต้องได้
ไปกินเหล้ากับซุ้มลุ้ม
จูง ไป
มี
ทุกที่เราแก่มา
จูงกลับมาบ้าน
ก็นั่นแหละเอารถอยู่หน้าไปแก้วซุมื้อ
มีข่อยผู้เดียวเลยล่ะไปนั่งกินกับเด็กหน่อยผู้ชายรุ่นลูกรุ่นหลานแหละลูกพ่อลุงนั่นล่ะลูก
คันบ่ไปจูงมาสิหัวซักหัวขวม
ลูกพี่ชายเรานั่นล่ะลูกแม่ป้านี่ล่ะ
ล้ม
ที่บุญแล้วบุญกัน
ล้มแล้วก็จำว่าเจ้าของล้มบ่ได้
บ่บ่ได้ว่าเจ้าของลมนะจ๊ะ
อีหล่าก็บ่มากินนะลูก
กินโลด
เลิกงานหกโมงต้องนำหาคนเลย
ฝันเห็นแหมฝันเห็นแหมเอาอีนี่มาบ้านแท้ๆเด้อแต่คือขายก็ว่าจิตจิตจิตคือกันได้หนูเป็นคนสัมผัส สัมผัสได้นอนนอนหลับไป
มาแล้วผู้แพงอะ
ไปกินหลายเอ้ยคนไปวัด
แพงแม่อาทิตย์
ปวดมือยาย
แล้วสำนึกหัวโดนแล้ว
อืมกินนี่ก่อน
กูก็เฝ้าอาบน้ำอาบหนองนะเป็นบ่ถามลงเด้
กุ้งไงเนี่ย
ทันเพลเด้
จักละ
เอากินเหล้าเอาจริง
แล้วกิน
กูก็บ่ทันกินหลายเรากูไปวัดกินแล้วไม่กิน
ไทย
บ้านเจ้าบ่ย้ายสิ
ไม่
บ่ยอมมาเที่ยมา
ไม่
เอาก็ให้พยาบาลเลามีโอกาสแหน่แหมเนาะปล่อยโอกาสเลาแหน่ยาย
ไม่ไม่ตราบใดฉันมีผัว ต้องตายคากัน
เอ้าบ่แม่นเลาลักเอาแล้วติ
ผู้ใดตายก่อนเนี่ยแล้วแต่กูไม่สน
ฮะยายบิ่ง บ่แม่นเลาลักเอาแล้วติ
เอ้ยแล้วแต่มันบนเกี่ยวกับเผือกก็ไม่เอา
ฮ้วย
รีสอร์ทแห่งอยู่กันใกล้ๆบ้านเนาะ
เอ้ย
ย่างไปหาเขากันเกือบซุมื้อแหมแห่งย่านรถสิบล้อสอยไปกินซุมื้อแหม
อันตัวดีแม่พยาบาล
แต่รถสิบล้อมันไม่ได้ภาพ
ประกันก็ชื่อเจ้าแม่เจ้าก็เต้นอ้อมฟัดโลดตั่ว
บางเทื่อก็โบกรถเขา เขาก็บ่อยากขับแหล้วเนาะบางเทื่อตกรถเขาตายเขาซวย
นี่แหละก็ตกรถอีลิ้นอีพี่อีลิ้นเนี่ยหัวมงอยู่เนี่ย
จั่งซั้นแหล้ว
กูบ่มีเขาวไปกินได้นี่ไม่ทัน
ไม่ไม่แม่แม่แม่ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งเรื่องแบบนั้นอืมหมายถึงว่าใส่วาจาไม่ต้องไปเกี่ยวอยู่กับผ้าไม่ต้องมาหยอดน้ำหรอกเดี๋ยวเขามาในอืมแล้วแล้วขันขันมึงใส่วาจาบ่ได้นี่ให้ไปถามผู้เฒ่า
เออ
ไปถามเบอร์เราไม่จำไปอืม
เป็นหยังฝันเห็นยาย
ขันนี้นี่นะ
ฝันว่าจั่งใดเลามาบอกว่าจั่งใด
เออ
เรากินเรา
มันมันโดนกอด
ฮะกอดเป็นหยังคือได้กอด
ต้องหาลูกสาวหลาหลาย
แม่นแหล้วลูกเลารักคักเนาะ มิดมิดอย่าให้ เพิ่นอยากไล่มิดมิดเศร้า โอ๊ย เลามากอดบ่ล่ะ
อืม
ฮะ เลามากอดบ่
บีบดีๆเนี่ย
เขาก็มากอดแล้วเนาะ
ติ เอ้า คิดฮอดลูกสาวหล้าเลาเนาะ ลูกสาวกกเพิ่นก็คิดฮอดอยู่
ลูกสาวกกเป็นบาดค่ะหลายลูกสาวปลายเป็นบาดค่ะกวางนะคะ
เออ
ค่ะ
เออ
ลูกสาวโกกันจำได้บ่ว่าคาบแม่เจ้าของใส่บุไปเอาไปบอกได้กับแบบเมาๆนะ
เอายก ยก
เธออย่ามาเบรกฉันพูด ในหมองของฉันออกไปก่อน อันที่มาอันที่ไปนะจ๊ะตา
อืม
โอ้ย
เนี่ย
แขนของ
ยิ้มเลยว่ะ
ยิ้มเลยสิ
อีบอยไอ้นางกินก็
นอนเนี่ย
นอนน้ำหนูเมียขึ้น ผู้ใดมาเมียเงียวข่อยละตา
ไอ้เจ้ายื่นมองสองห้องแหม
เออ ไอ้ผา เอาผามาห่มให้
อันผู้ใดมาสาดน้ำใส่เราไปทางนี้มันบ่ได้น้ำแล้วผู้หนึงเหี่ยวแตกเหี่ยวแตกนอนเปียกเหี่ยวแตกคอ
ไอ้ผาคนที่คนที่เหนื่อยคนที่เหนื่อยย้ายไปนะลูก คนที่สายคนที่สามนะคะ
นอนกองกันเนี่ยผู้หนึ่งเปียกสันกันสันกันสาดแต่มีคนสาดกับเปียกสามคนตัวเนาะอันนี้เปียกผู้เดียวเนาะ
มันก็เปียกแต่ยายวิ่งติ เปียกก็เปียกแต่ดากบัดนี้
เอ้ยกูสำลักอีกแล้วถามมันเถอะไปสั่นละมั่งสี่ล่ะ อันนี้มั่งที่ไปนำเบิ่งเนื้อเสือเพิ่งป้าไปเสร็จละ
น้ำจิ้มนี้บ่เนี่ย
ตัวรอยไหมเนี่ย
มี
โอ้ไปอยู่เมืองนอกมาทั้งสวยทั้งรอเนาะ
นี่ที่ละ
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆอย่ามาเฮ็ดแบบมิสูดี
ว่าเอาน้ำก๊อกนี้ออกเนี่ย
ไปเสียงแล้วเป็นคน อยู่โรงแรมแล้วสอบเหมือนเป็นกอกเป็นอย่างนี้เหมือนได้เท่า
ครับ
อืม
คนบ่ที่มันเฮ็ดเป็นคนเดียว
แล้วเฮ็ดเป็นเหมือนได้
โอ้วิ่งกูยืมเกิดไปเสีย
นี่ กอกกอกกอกอยู่บ้านบ่เป็นตาที่แบบว่ามันเป็นใส่
เออไปวิ่งคืองานไปวิ่งกูยืมนะโอ้ยใหญ่โพด
หยัง
อันเป็นหลงเอาของเขามาต้นน่ะอย่างดี
เขาตัวนั้นน่ะแย่
ดีดีดีกว่าเก่าอีกของเจ้าของห่างๆนะ
ของข่อยกูน้อย
กูน้อยกูน้อยก็มี
ก็แล้วแต่แล้วบ่สนแล้วแล้วผู้ใดหลงผู้ใดหลงแล้ว ไปงานวันเกิด
เจ้าผู้ใดหลงก้อนเท่านั้นแหละ
ไปงานผู้ใดหลงก็ขอยบ่สนแล้วข่อยเมาไหม
ผู้ใดลงก่อนไม่รู้
ข่อยไม่รู้แล้วคันคันข่อยไปบ้านหน้านั้นท้าว่าผู้ใดเอาเกือบข่อยไปหรือข่อยเอาไปเนี่ยเอามาเปลี่ยนโลดอันนี้มันใหญ่อันนี้ผัวข่อยใส่ได้เลย แต่ว่ามันยี่ห้อเดียวกันน้องข่อยคูน้อย
ลงมายี่ห้อดีส่ำนะ ผัวใส่นำได้พร้อมจุดประสงค์คักว่า
บ่ ยี่ห้อนี้กันข่อยซื้อแต่บางคนละห้าสิบบาทยี่ห้อแบกก็ดีน้องข่อยอ่ะ
คือหลงได้มาตรฐานแท้วะ
อันอันนี้สิยี่ห้อดีกว่าอยู่ มันก็มันห้าสิบบาทเนาะ
ของเราสนบ่มีแล้วเนาะ
บ่แม่เอาใหม่เด้อแม่แม่ซื้อใหม่อันนั้นมันพัง
สน
อันนั้นไปไปขึ้นงานเพิ่นตาย
อันนั้นลงมาแต่เรือนหนึ่งแล้วแม่นบ่
บ่แม่นเขา
อันนี้มาลองนำ
เขาเอาของข่อยไปแหมข่อยก็ใส่ของเขาบ่ได้ข่อยย่างตีนเปล่ากลับบ้านตัวครูครูสิใส่มาดิ
แต่ว่าผู้ใดลงก่อนผู้ใด
อืม
หนีหนีหนีนางมาหาเกิดบ่ได้นางเลยย่างตีนเปล่ามาสีน้องก้อยซื้อให้ตอนที่วันเกิดวันที่ไปบ้านไปไปบวชไอ้น้องเกมน่ะ กับเสีย
อืมว่าซั้น
กับเสียตัวนี้แหละ แล้วก็กับกางเกงชุดนั่นแหละที่ไปงานวัน ไปบวชไปบวชไปบวชน้อง นอกจากก็จะลมหมอนนอนเสือนอนหมอนนอนเสือกับมินี่ นี่ลูกข่อยคนที่สอง
อืม
อันนี้น้อง
ก็นอนนี่ล่ะเป็นคนเช็ดฉี่เช็ดเหี่ยวให้น่ะนะ
เออดีมาก
เซ็ตเจ้าของเซ็ตเจ้าของให้มันหล่อนซะก่อนเซ็ต <laughs> เมียน้องเจ้าของให้มันหล่อนซะก่อน
มมรดกตกทอดแต่อีหลาไปอยู่บ้านแล้ว กูมาอยู่นี่แหละ กูมานอนรอมือตายอยู่นี่ล่ะ อยู่ซื่อ
มันคือ มันเป็นตาข้อยคิดยากแท้น้อพยาบาล
ที่นี่ก็เลยที่แบบว่าเฮามีความผูกกันบ่ได้เกี่ยว อีแม่ว่าเนี่ยยกไว้เหนือหัว แต่อีแม่หน่อย คือยกไว้เหนือหัวคนที่สองที่โดยที่แบบว่าเฮานี่ทำงานนำกันกุกกี้ทุกอย่างนำกัน แล้วก็ฮักหลานเขยผู้นี้แล้วก็ฮักข้อยก็ฮักอีแม่ผู้นี้
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวพาก็ให้แน่นอน
เออแม่นเพราะว่ามายามใดก็สิว่าก็สิว่าฮักแต่แม่มึงแม่มึงติแม่มึงมาเด้อแม่น้อย
ใส่กรอก